เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกท่านกันด้วยนะครับ โดยในขณะนี้เกม Clash of Clans ของเราก็ครบรอบ 9 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาเดี๋ยวเราไปดูอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ ที่ฉลองครบรอบ 9 ปีนี้กันดีกว่าครับ โดยอีเวนต์นี้มีชื่อว่าอีเวนต์ความท้าทายรอบปีปะทะ 9 ปีนั่นเองครับรู้จากรูปแล้ว King Queen นี่น่าจะ มันกันน่าดูครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่าอีเวนต์นี้จะสนุกสนาน กันสักแค่ไหนไปกันเลย และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอีเวนต์ครบรอบ 9 ปีนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมฉาก ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาดีกว่าครับว่าจะสวยสักแค่ไหน ตรงนี้ครับ โอ้โห เวทีใหญ่มากเลยครับ เป็นรูปหน้าบาบาเลียน และนั่นใครอยู่บนเวทีครับ พ่อมดขาปาร์ตี้ครับ กับกอบลินครับ ตรงนี้ก็มี ผู้ชมอยู่ข้างล่างครับ เป็นเจ้าโครงกระดูกน้อยแล้วก็ผู้ดูแลหมู่บ้านครับ มีลำโพงขนาดใหญ่ซ้ายขวาเลยครับ โอ้โห เท่มากครับ เวทีนี้มาที่ข้างบนครับ เวทีนี้เอาใจ ชาวขาล็อกครับ โอ้โห เป็นรูปหน้ามังกร มีไฟลุกโชติช่วงมาครับ โอ้โห สีแดง เท่มากครับ เวทีนี้ ข้างล่างนี้ครับ มีอะไรครับ โอ้โห ที่หมู่บ้านนี้ครับกำลังเฉลิมฉลองกันครับ มีไฟดิสโกเทคขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางหมู่บ้าน โอ้โห พร้อมกับ เครื่องขยายเสียง ตกแต่งไปด้วยไฟสีสันสวยงามครับ ตรงนี้ครับ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ครับ และนี่ครับ รถเจาะกำแพงครับ โอ้โห ตกแต่งสวยงามมากครับ มีไฟ มีเครื่องขยายเสียงอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นกังหันน้ำครับ เอามาทำเป็นชิงช้าสวรรค์ ตรงนี้ก็มีร้านค้าต่างๆครับ ประดับประดาไปด้วยไฟสีสันสวยงาม ตรงนี้รูปปั้นเปก้าครับ มีไฟลุกโชติช่วง โอ้โห เท่มาก เท่มาก ตรงนี้ก็มี และเมื่อพูดถึงการเฉลิมฉลองก็ต้องมีเค้กใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเค้กจากปีที่ผ่านๆมาครับ ก็มีเค้ก7 ปี 8 ปี แล้วก็ ทีเด็ดของปีนี้ครับ เค้ก9 ปีครับ เดี๋ยวเราจะมากินเค้ก9 ปีนี้ก็ดีกว่าครับ พร้อมกับทำ3 ดาวไปด้วย มาดูกันครับว่า เราจะไปถึงเค้ก9 ปีนี้ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะตัดทางก่อนครับ ตรงนี้ป้อมธนูครับ ส่งท่าน พ่อมดไปสัก 2-3 ตัวครับ โอเคครับ ป้อมพพังมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตัดทางด้านซ้ายนี่ครับ ป้อมธนูก็พังไปแล้วครับ วอร์เดนของเราก็ มาถึงคลังทองคำแล้วครับ ค่อยๆยิงไปครับ โหใช้ ไมโครโฟนค่อยๆยิงครับ ติ้วติ้วติ้วนั่นนะครับ เข้ามาแล้วครับ เจ้าโครงกระดูกครับ อยากจะเข้ามาเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยครับ แต่เราพาไปด้วยไม่ได้ครับ เสียใจด้วยจริงๆครับ พอหมดเราก็อยากจะไปเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยครับโอ้โหแต่ว่าต้องรอเพื่อนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบเข้าไป โอเคครับป้อมโพตรงนี้ฟังแล้ว ผมก็ดูตรงนี้ก็อยากจะเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วย อีกครับ แต่เราต้องขอบอกเลยว่าเราพาไปด้วยไม่ได้จริงๆครับ โอ้โหออกมาเต็มกันเลยครับอยากจะไปเข้าร่วมปาร์ตี้กันจริงๆมาเต้นกันตรงนี้ก่อน มาโยกมาโยกมาโยกกัน มา โอเคครับปล่อยตรงนี้ครับ เราส่งคิงเข้าไปเลยครับโอ้โห แล้วก็ ขโมยขาปาร์ตี้ครับเตรียมไป dance กันครับ ตรงนี้ครับแช่ ป้อม เสาละวาไปก่อนครับ ปล่อยไปหมดเลย ปล่อยยาฮิวยา ล่องหนไปครับ มา ตรงนี้อีกยาฮิวอีก ป้อมเสาละวานี่ก็อันตรายครับระวังไว้ด้วย ใช้ยาเร่งความเร็วครับให้เข้าไปข้างในเร็ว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  ตรงนี้ครับได้เวลาแล้วครับ โยเชเปียนของเราครับโอ้โห ได้มาเข้าร่วมปาร์ตี้ทีหลังครับไม่เป็นไรครับ มาได้เหมือนกัน เก็บกวาดด้านนอกเลยครับ ตอนนี้รอยัลแชมเปี้ยนของเราก็เข้ามาแล้วครับ ใช้ยาลองหนไปก่อนครับ ควีนของเราจะถึง เค้ก9 ปีได้หรือไม่มาดูกันเลยครับ รอยัลแชมเปี้ยนปาโลไปก่อนครับ รอยัลแชมเปี้ยนมาถึง เค้ก9 ปีได้เลยครับโอ้โหแต่เค้ก9 ปีตรงนี้มีน้ำยาครับทำให้เราตัวจิ๋วแค่นี้เอง ตอนนี้เราก็เคลียร์ป้อมหมดแล้วครับ ตรงนี้โอ้ ตรงนี้มีป้อมธนูครับ เราก็เจอกับดักพายุหมุนติ้ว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 นะครับ โอ้โห ใช้ยาล่องหนช่วยไปก่อนครับ ตรงนี้ครับควีนก็เริ่มมาเก็บ ที่ขุดน้ำม่วงนะครับ มา ทะลุไปเลยผ่านเค9 ปีไป ตรงนี้เครื่องขุดน้ำดำเราครับ ใช้ยาช่วยเร่งครับ ตอนนี้เราก็ทำ3ดาว 100% ไปได้แล้วครับ ก็เพื่อนๆชอบอีเวนต์นี้กันไหมครับ โอ้โห เป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างสนุกสุดเหวี่ยงเลยครับ ยังไงเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอให้สนุกกับอีเวนต์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไปแล้วขอบคุณครับ